ครับผมขอพูดการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับว่าสนามที่มันเป็นไฮไลท์หลักๆพลาดไม่ได้ดีกว่าสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ ซี เลยนะเป็น ดี เอ็น เอ เลยเนี่ยสนามแรกเนี่ยคนต้องพูดถึงเลยคือมอนติคาโล
By just four point three seconds.
เนื่องจากมอนติคาโลเนี่ยสิ่งที่มันท้าทายต่อนักแข่งแล้วก็คนดูด้วยสถานที่มันต่ำๆครับที่แบบว่าสตาร์ทจากในเมืองปกติอย่างเงี้ยมันจะเป็นถนนปกติแล้วก็มีความชื้นของน้ำเบาๆพอมันสูงขึ้นมาหน่อยฮะมันจะเป็นเหมือนแบบแข่งขึ้นเหมือนคล้ายๆขึ้นภูเขาอะ step ที่สองเนี่ยจะเริ่มมีเขาเรียกว่าหิมะโปรยๆแล้วมันทำให้ชั้นที่สองเนี่ยมันเริ่มท้าทายต่อนักแข่งแล้วจะมีอาการที่ control รถได้อย่างแบบยากขึ้นสิ่งที่มันท้าทายที่สุดคือชั้นสูงสุดของมอนติคาโลคือถนนหิมะมีฝนด้วยบางทีภายในการแข่งบางที S เดียวเนี่ยคุณต้องขึ้นไปสาม step นี้เลยสนามต่อมาที่เราอยากจะพูดถึงเลยคือสวีเดนวันที่หิมะตกมาหนักๆโปรยมาแล้วอุณหภูมิลบยี่สิบองศานะครับดินซุยๆที่มีความชื้นของน้ำบวกกับหิมะที่เป็นหนามากๆรถต้องวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วสไลด์โค้งขึ้นมาอย่างสวยงามอย่างที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้มันเป็นเสน่ห์ของแรลลี่ที่เรียกว่าเรียกว่า Swedish Rally ซึ่งทั้งหมดใน สิบสี่ ประเทศเนี่ยจะมีแค่สนามเดียวที่เป็นหิมะล้วนๆเพียวๆอย่างนี้ต่อมาครับฟินแลนด์เป็นแรลลี่ที่เขาระบุไว้เลยครับว่าเป็นแรลลี่ที่รถเหาะได้
Over the flying finish. Vroom, vroom, looking to run it off and turn to the left
มันจะต้องบินตรงๆไม่ใช่นะบินเสร็จแล้วก็ต้องลงมาแล้วเลี้ยวโค้งนั่นคือรถเหาะได้ของจริงเคยไกลสูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบห้าสิบเมตรถึงหกสิบเมตรสิ่งแรกเลยคือความคล่องตัว แล้วก็บวกกับความอดทนต่อสภาพภูมิอากาศบางทีเราแข่งเนี่ยมันเจอต้องไปเจออุณหภูมิที่ติดลบถึงยี่สิบ สามสิบดังนั้นสิ่งที่นักแข่งแรลลี่เนี่ยที่ต้องโฟกัสพิเศษคือร่างกายที่แข็งแกร่งหมายความว่าคุณจะต้อง control เนี่ยเวลาที่เราขับตลอดเวลาเนี่ยให้มันคล่องตัวตลอดเวลาความไวมันต้องมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าการตัดสินใจตาเขาจะมองตลอดเวลาแล้วมือก็จะเป็นเป็นเหมือนเป็นมือรองฮะตาเป็น number one number two คือมือแหละแต่มือกับเท้าเนี่ยทำงานพร้อมกันดังนั้นสมาธิเขาจะต้องมาก่อนแล้วความไวจะต้องมาทำงานพร้อมกันเสมอพร้อมกันถ้าเกิดพูดได้เห็นภาพเลยคือถ้าเกิดเราเจออุบัติเหตุข้างหน้าคนทั่วไป ก็คืออาจจะเหยียบเบรกก่อน แล้วถ้าไม่อยู่ค่อยหักหลบ ใช่ไหมครับก็จะตีอยู่ประมาณสักหนึ่งวิ แต่ถ้านักแข่งเนี่ย มันคือประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม นั่นหมายความว่านักแข่งจะมองแล้วว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุปุ๊บเขาจะเหยียบเบรกกับการ turn พวงมาลัยที่น้ำหนักที่มันแตกต่างให้มันไวกว่าเนี่ยเยอะมาก ดังนั้นการฝึกฝนมันก็จะมีเช่นหนึ่งในเรื่องของการเข้าในเรื่องของฝึกสายตา ฝึกความไว reaction time นะครับ เรื่องของ footwork footstep นะครับ เรื่องของการอย่างที่ผมบอก shift เกียร์ การจำลองทุกอย่างเนี่ยต้องไวกว่าเดิมมาก แม้กระทั่งการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราเคยทำเวลา record ในการเปลี่ยนเกียร์ manual เนี่ยด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีต่อการเข้าเกียร์หนึ่งครั้ง ดังนั้นหมายความว่าเราจะไม่พูดถึงครึ่งวิแหละ มันจะต่ำกว่าครึ่งวิตลอดก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ตลอด reaction time มันจะต้องไวมากกว่าทั่วไป ให้เปรียบเทียบเหมือนกันกระพริบตานะครับ เพราะปกติคนเรากระพริบตาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า มันเร็วกว่าการกระพริบตาหนึ่งครั้งเองนะครับ เปรียบเทียบก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนพันของ millisec นั่นเองนะครับ คนทั่วไปจะกระพริบตาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งนะครับ อาจจะ สามสิบ ครั้งแล้วแต่บางคน แต่ถ้าเกิดเป็นนักแข่งเนี่ยผมพูดเลยว่าอยู่ที่ประมาณแค่ สิบ ครั้ง ไม่เกิน สิบห้า ครั้ง เพราะเขาจะโฟกัสตลอดเวลาเขาจะไม่ให้พลาดทุกสายตาเลย เพราะการกระพริบตาครั้งหนึ่งเขาก็อาจจะต้องเลยจุดที่เขาต้องเลี้ยวแล้วซะด้วยซ้ำนี่แหละครับ นี่คือผลของความเป็นนักแข่งที่แท้จริง มันต้องฝึกทุกอย่างให้เร็วหมดนะครับ